ทำความรู้จักเจ้าหนูให้มากขึ้น อัณฑะ แยกเป็นสองส่วน มีรูปทรงกลมคล้ายกับไข่ ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนเพศชายและสร้างตัวอสุจิ ท่อนำอสุจิ ท่อทางเดินของตัวอสุจิจากอัณฑะไปยังต่อมลูกหมาก มีรูเปิดติดกับท่อปัสสาวะ ต่อมลูกหมาก อยู่ด้านล่างของกระเพาะปัสสาวะ มีหน้าที่สร้างและหลั่งน้ำอสุจิ กระเพาะปัสสาวะ ทำหน้าที่กักเก็บน้ำปัสสาวะในร่างกาย ท่อปัสสาวะ เป็นท่อขับน้ำปัสสาวะและน้ำอสุจิออกมา องคชาต ส่วนที่ยื่นออกมาจากร่างกายอยู่ระหว่างอัณฑะทั้งสองข้าง ภายในมีท่อปัสสาวะและรูสำหรับขับน้ำอสุจิกับน้ำปัสสาวะออกมา ถึงน้องชายจะไม่ได้ซับซ้อน แต่ก็ต้องดูแลให้พร้อมทำหน้าที่อยู่เสมอ เค เอ็กซ์ สมุนไพรสกัดเก้าชนิด ให้น้องชายถึกทน แรงดี กระปรี้กระเปร่า เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท